สวัสดีค่ะ พบกับย่าใหญ่อีกนะคะ ในเนื้อหาที่เกี่ยวกับว่าตัว lesson plan นะคะของแต่ละแต่ละกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มของนักเรียนของย่าเนี่ยนะคะแต่ละกลุ่มจะแตกต่างกันนะคะทุกถามว่าชื่อคอร์สเดียวกัน ใช่คอร์สเดียวกัน มีเป้าหมายมี goal อันเดียวกันนะคะอาจจะเป็นอะไรฮะคอร์ส syllabus นี้อาจเป็น English for อะไรอ่ะ University use หรือ everyday use อ่าอันนี้ถ้าเป็น university ต้องเป็นไงต้องต้องเป็นเนื้อหาที่โอเค ย่าเตรียมทุกทักษะไว้เพื่อความคิด เพื่อที่จะไป create งานที่ยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนะคะเด็กต้องพร้อมที่จะคิด พร้อมที่จะวิจารณ์ วิเคราะห์สถานการณ์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นเนื้อหาที่พร้อมที่จะไปทำงานทำ case study นะคะซึ่งจะเป็นคอร์สต่อไปนะจะต้องหาไป searching เป็นนะคะหา reference ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นเป็นตัวกำกับไว้นะคะแต่ถามว่าเทคนิคหรือไอตัว detail นะคะจะเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะคะนะ lesson plan แต่ละคาบเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะแตกต่างกันไป แต่ยังยึดหลักนะเหมือนกับ section ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ว่าเนื้อหาไม่เหมือนกันลีลาท่าทางเปลี่ยนเปลี่ยนไปให้มัน match กับกลุ่มนะคะ match กับกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยย่าจะไม่ตัดเสื้อโหลค่ะนะย่าไม่ตัดเสื้อโหลนะคะต้องปรับเปลี่ยนไปตามกลุ่มของผู้เรียนนะคะแล้วสถานการณ์นั้นๆ บางทีอ้าววันนี้เด็กเด็กไม่ให้ความสนใจก็ต้องกระหน่ำแบบไหนให้เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มนี้คนน้อยอ๋อเราให้งานเยอะได้เราสามารถจี้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือหลากเทคนิคต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะว่าหลากเทคนิคแล้วคุณก็จะได้เห็นนะคะได้เห็น result ที่มันแตกต่างนะอืม คุณอย่าไปคิดว่าจะต้องเหมือนกันเหมือนกัน ไม่ได้อะค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวก็จะไปถามกันแล้วมาอะไรอะตอบแบบเดียวเดียวกัน อ่า ไม่ต้องเรียนถ้าอย่างนั้นใช่ไหมคะ อ่า ใช้ handbook เล่มเดิม อย่างนี้ไม่นิยมนะคะ ไม่นิยมค่ะ ที่จะมี handbook แล้วก็ อ่า ลอกกันได้อย่างนั้นนะ เคยแล้วค่ะ เคยสอนอยู่ที่หนึ่งนะคะ นั้น อันนั้น อะไรอะ ไม่เรียนเลยค่ะ นะคะ เอาเลย พอมากๆเขาต้องเอามารวมกัน ยุบห้องอะไรอย่างเงี้ย ยุบ ยุบ section ไม่ค่ะ อันนี้ย่าจะไม่เป็นอย่างนั้นโดยเด็ดขาด ย่ายึดทุกคนจะได้พื้นฐาน fundamental อ่า ความรู้ พื้นฐานความรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะ แต่คนละอาจจะเป็นคนละเนื้อหาด้วยซ้ำนะคะ แต่ใกล้เคียงกัน no you cannot make a copy นะคะ เพราะย่าต้องดูสถานการณ์ ย่าต้องดูบางทีคุณแบบตั้งใจมาก อุ้ยงานออกมาดีมาก เราก็ต้องเป็นไงฮะ เมื่อคุณเห็นงานดี คุณก็ต้องยิ่งรีบใส่ให้ รีบใส่ให้นะคะ รีบยัดเข้าไปเข้าไป ถ้าเขารับได้ มามันก็จะเป็นการพัฒนาแบบ แบบอะไรเงี้ย เกินความคาดหมายไง เกินเป้าไง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะมาบอกว่า อืม การที่มี handbook นะคะ บางทีมันก็ไม่เหมาะสมในสำหรับ ผู้เรียนในระดับอย่างนี้นะคะ ระดับที่จะต้องเอามา apply ใช้แล้วเนี่ย อย่างนะคะ ในระดับของอุดมศึกษานะคะ ก็อยากจะให้แต่ก็อันนี้แล้วแต่ผู้สอนด้วยนะคะ ว่าสถานการณ์เป็นแบบใด แต่ย่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วจะเห็นได้ว่าย่าก็จะมีการดีไซน์ตัว material ของย่าเองเป็นประจำนะคะ เป็นประจำทุก period อ่า เพราะฉะนั้นย่าจะท้าทาย <laughs> ก็คือทำให้เสร็จ เสร็จแล้วส่งไปให้เขาก่อนด้วย อืม ส่งไปนะว่านี่ฉันจะเรียนแบบนี้ ให้เขาไปเตรียมตัวก่อนได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดเขาเตรียมตัว เราก็จะยิ่งสอนง่าย เรายิ่งได้ ได้เพิ่ม เพิ่มศักยภาพให้เขาได้อีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คาดหวังอย่างนั้น อย่างนี้เลยค่ะ สำหรับย่าใหญ่นะคะ อาจารย์ประไพกลิ่นขจรค่ะ โอเค ก็เอามา เอามาอะไรมาฝากกันนะคะ บางท่านก็อาจจะบอกว่า โอ้ย ฉันทำไม่ไหวหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ ก็ อยากจะเสนอแนะว่า เอ่อ เปลี่ยนเปลี่ยน บ้าง อย่าให้คาดเดาได้ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็มาฝากกันเบาๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ